โดนบล็อกแล้วจะซื้อไปทำไมเสียความรู้สึกมากๆโอ้ยเสียใจด้วยนะครับ เสียใจด้วยนะครับ คุณยุพินอรพินเจ้ามีความรู้สึกยุติเจ้าสิคือสิเสียความรู้สึก ความรู้สึกมีอยู่นี่ยุติ มีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ทั่วไปไหมเนี่ย ในไงอรพินเราพวกพิมพ์มาว่าโดนบล็อกแล้วจะซื้อไปทำไมเสียความรู้สึกมากๆเรามีความรู้สึกสิมาเสียยุติ โอ้ยบ่เสียดอก คนจังเจ้าสิสิมีความรู้สึกย้าย ปล่อยนางไปไม่ได้บล็อกไม่ได้บล็อก ส่งอรพิน คุณยายคุณยายอรพินครับส่งสลิปมาที่เฟซผมเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเดี๋ยวผมดึงคุณยายเข้าผมไม่ได้บล็อกคุณยายนะครับคือผมสามารถดึงเองได้ผมเป็นแอดมินด้วยส่งมาเลยตอนนี้เลยเดี๋ยวผมดึงเข้าตอนนี้เลยแล้วก็เข้าไปป่วนในกลุ่มนะเข้าไปป่วนในกลุ่ม เข้าไปสั่งสีสันเด้ออรพิน อรพินเย้ย เย้ย โอ้ยมันเป็นตะเลียตนแต่อรพินถือบอก เจ้าไปเฮ็ดหยังเพิ่นจังบอก มาข่อยสิปลดบล็อกให้นี่ โอ้ยอย่าไปซ่าเราเถอะพี่น้อง <laughs> คือมีแต่คนหัว หน้าดำไหมทุกคน ดำอยู่เลยทั้งเป็นแบบ อ๋ออันนี้เป็นเจิม ฮอดชาร์จได้แล้วครับ
อ้ายอันยายตุ่มเย็บผ้ามองหน้าเวทีมาแล้วเฮาสิลองเอาเบิ่งหรือเอาเวทีออกมาทางนอกเก็บเก็บ
เก็บ
อันผ้ามองแล้วเย็บผ้ามองต่อไปไว้นิ้วหน้าเวทีเฮา
อ๋อเดี๋ยวมือแรงใส่ก็ได้เดี๋ยวมือแรงเอาเอาไม้แล้วมากองไว้ทั้งหน้านี่ก็ได้ครับอันผ่าน
ไปอยู่หน้าเวทีเหรอ
ผ่าไล่ผ่าไล่เก็บไปนี่
บ่ค่ะ
เอาไปเก็บของพัสดุก็ได้ลุงวิทย์ กองลุงวิทย์ อะไรครับ หนู
ไปปวดฉี่
แม่จะกินหวานอะไรเด้อ
แม่ไม่ได้กิน
ไปหาหมอติดเป็นไหนหมอว่าไง
ดีทุกอย่าง
เออน้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลก็ดีเดี๋ยวนี้น้ำตาล สะ อยู่หกอยู่เขาอยากให้อยู่ห้า
อ๋อ
หกนี่ก็ดีดีสุดสุดแล้ว
เออแล้วกันค่าน้ำตาลนี่ร้อยเท่าไหร่
ค่าน้ำตาลล่ะ
บ่ปกติเขาว่าต้องเก้าสิบร้อยเท่าไหร่
น้ำตาลจอปลายนิ้วมันต้อง แม่ว่าแม่เจาะออกมาได้เก้าสิบสามแล้วว่า
เออ
วันนี้เจาะได้ร้อยหนึ่งแล้วว่า
อ๋อร้อยหนึ่งเออ
ก็ให้มันอยู่ระยะนี้แหละแม่
แม่ ช่วงนี้ก็งดเฮ็ดขนมขายให้เด็กน้อยก่อนมันก็นอนให้มันอิ่มแหม เออ เพิ่นเฮ็ดขนมขายอยู่คาเฟ่เฮ็ดแต่มื้อคาเฟ่ก็ได้
ไปเฮ็ดอยู่ มาหอดก็เฮ็ดคือเก่า
มาฮอดก็เฮ็ดเด็กน้อยก็ถ่ากินพี่น้อง
นี่แหละ เฮ็ดกล้วยบวชชีเห็นกล้วยงาม
เพราะว่าบ่แม่นแม่บ่แม่นแม่อยากเฮ็ดแล้วเพื่อขายเอากำไรแล้วได้เงินเด้ขายให้ลูกๆเนี่ย
เดี๋ยวเฮ็ดได้หน่อย
คือถุงละห้าบาทเพราะว่าคือถ้าแม่แม่ก็เท่ากับว่าเอาเอาเก็บเงินเด็กๆอ่ะไปซื้อของมาทำให้เด็กๆกินถ้าจะทำทั้งหมดคือครัวเราก็มีเลี้ยงอยู่ ครัวเราก็มีเลี้ยงอยู่มีข้าวมีน้ำมีอะไรให้ดื่มให้กินฟรีน้ำก็มีแจกทุกวันแต่อันนี้คือแม่เราอยากเห็นในสิ่งที่มันพิเศษแล้วก็อยากให้ลูกๆเขาได้ออกซอย
แม่ก็เลยถามว่า ตับ
คนละห้าบาท
ว่าตับก็ดี อันมันนี่ก็เอ็กซเรย์ปอดปอดก็ดีแม่ว่าไตก็ดีไม่เป็นไรว่า
ครับ อืม
แต่ว่าขอยก็ว่าขานบวมก็แม่กินเค็มไง
แม่ก็ลดเค็มลง เขาต้องกินอาหารบ่ปรุงหลาย
เวลานอนแม่ต้องเอาขาขึ้นสูง
แม่ต้องกินประเภทต้มประเภทหนึ่งอหย่างเสร็จแล้วก็บ่ต้องปรุงหลายแก้วเกลือจังซี่ก็หลีกเลี่ยง อืมมามาฮอดจักโมงอ่ะ
มาหอด ไป สอง มาหอดไปสองไม่มาหอดเลยนี่
อืม อันมื้อวานนี่ผมสิเว้าให้ฟัง มีคนโทรมา ตากแดดกระดำนิดกะรอคือเอาดำผมดำแห้งเลยครับ ดำก็สิเฮ็ดจังไดผมเฮ็ดงานเนาะคุณค่า ของผมมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับดำกับขาวแล้วตอนเนี้ยคือมันผ่านช่วง ที่มันจะต้องมาห่วงตัวเองไม่ได้ในชั่วโมงนี้นะแต่ว่าถ้าออกงานไปทุกอย่างมันผ่อนคลายผมก็จะดูแลตัวเองได้เหมือนเดิมอันนี้ไม่ใช่ผมไม่ดูแลตัวเองบ่แม่นผมปล่อยเด้ ไม่ต้องมาพูดดีหรอกบอยวันเกิดอรดีก็ไม่ได้ดูเลยเสียเงินไม่เสียใจหรอกเรามีเงินมากมายใช้คนเดียวทั้งชาติจ้า เจ้าสิมาจมเฮ็ดหยังสั่น เจ้าสิมาจมเฮ็ดหยังเย้ย มาคันคันเจ้ามีเงินหลายไหมขอยืมแหน่ มายืมแหน่เร็วขอเบอร์ส่วนตัวแหน่ติล่ะ บ้านอยู่ไส บ้านอยู่ไสถามแหน่ จะไปกู้เงินเนี่ยพี่อรพิน ความ เมื่อเกิดมามีบุญวาสนาคักแต่ใส่ใส่ข้อตายก็บ่เหมือนกันนะ ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดว่าท่านไม่ใช่อรพินมา เจ้าเนี่ยมีเงินเจ้าก็บ่มีความสุขดอกย้ายเจ้าสิมาอ้างเฮ็ดหยัง ว่าใส่เหมือนสัตว์ ใส่จนตายก็บ่หมด ข่อยบ่ได้อ่อนซ้อนเด้เจ้าบ่เป็นแต่มีความสุขให้ ไม่ใช่ผีปอบ